สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีการจัดการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2564 มีการนัดรวมตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในเวลาบ่ายโมงหลังจากนั้นเป้าหมายเป้าประสงค์ก็คือการเคลื่อนกำลังไปที่พระบรมมหาราชวัง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนั้นเนี่ยครับก็เข้าดำเนินการในการ ยึดคืนพื้นที่นะครับหรือว่ากระชับพื้นที่จนทำให้กลุ่มเยาวชนปลดแอกนั้นเปลี่ยนเป้าหมายก็บอกว่าให้มุ่งหน้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปยึดทำเนียบรัฐบาล แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่กดดันอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำให้ต้องเปลี่ยนเป้าหมายอีกครั้งนัดรวมตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปบ้านนายกรัฐมนตรี แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ บรรดากลุ่มคนเหล่านี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยนะไป จัดการดำเนินการนะครับกระชับพื้นที่เอาไว้บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง กลุ่มพวกนี้ไม่พอใจก็เลยมีการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการขว้างปาข้าวของ ยิงหัวน็อตนะครับรวมถึงมีการขว้างประทัดยักษ์พลุไฟใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างต่อเนื่อง บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็มีการเผารถตำรวจ แต่ว่า นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ ออกมา โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ บอกว่าการชุมนุมในวันนี้ ประชาชนไปด้วยสองมือเปล่า มีเพียงความคิดสร้างสรรค์เป็นอาวุธแต่ตำรวจกลับเตรียมใช้กำลังเข้าห้ำหั่นใช้กฎหมายปราบปรามอย่างเกินเหตุวันนี้จะไม่มีความรุนแรงหากเจ้าหน้าที่ ของรัฐนั้นตระหนักว่าคนที่คุณประจันหน้าอยู่ไม่ใช่อาริราชศัตรู นะฮะ ก็เป็นการพร่ำยาวของนายธนาธร บอกว่าการชุมนุมนั้นเนี่ยเป็นการชุมนุมที่ สวยงามมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไม่มีอาวุธมาด้วยมือเปล่า ปรากฏว่า คุณหนุ่มสันติสุขมะโรงศรี ผู้ประกาศชื่อดังพิธีกรชื่อดังของ ท็อปนิวส์เนี่ยนะฮะ ถึงกับเขียน Facebook แล้วถามว่า มันใช่หรือวะ เอารถพยาบาลขนอาวุธมาชุมนุมเท่ากับมือเปล่าสร้างสรรค์ แล้วก็แนบภาพ ข้อความของ นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ นะครับ รวมถึงภาพเหตุการณ์ที่เกิดอย่างเช่นผู้ชุมนุมใช้หนังสติ๊กเนี่ย กำลัง ง้างยิงใส่ เจ้าหน้าที่ มีการไป ค้นรถพยาบาลของกลุ่มกาดวีโวในวัดมหันนภาราม ก็พบเนี่ยนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นเครื่องเทียมอาวุธ แล้วก็ถ้าดูจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น ในการ ชุมนุมนั้นก็เห็นได้ชัด มีทุกสิ่งอย่างนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นถูกยิงหัวน็อตเข้าที่คอต้อง เอาไปผ่าตัดแบบเร่งด่วนเพราะว่าหัวน็อตนั้นฝังบริเวณคอของเจ้าหน้าที่ อย่างนี้เนี่ยนายธนาธรก็บอกว่า เป็นการชุมนุมแบบสันติมาด้วยมือเปล่า มาด้วยความคิดสร้างสรรค์ คุณหนุ่มสันติสุขถึงกับอุทานลั่น มันใช่เหรอวะ